ตั้งแต่เหยียดตีนหนูจนถึงลูกเท่าไข่ไก่ไข่ห่านผมจะใช้ปุ๋ยเหมือนกันหมดเลยใช้ปุ๋ยที่มีตัวหน้าด้วยครับถ้าเป็นลูกแล้วไม่ค่อยใช้ปุ๋ยตัวหน้าศูนย์พ่นลูกปุ๋ยน้ำสูตร4 24 24ผมจะใช้ปุ๋ยน้ำนะผมบอกก่อนผมชอบปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำมันใช้งานง่ายครับแล้วก็มันมีเรโชหรือสูตรที่ผมใช้อ่ะของตัวตะวันเพชรจะมีปุ๋ยน้ำสูตร4 24 24แล้วก็เอามาบวกกับตัวน้ำตาลทางด่วนครับคือซูการ์บีทแล้วก็บวกกับตัวอะมิโนทุเรียนแล้วก็บวกกับแคลเซียมโบรอนคือแคลเซียมโบรอนผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับว่าตั้งแต่ออกดอกจนถึงเก็บเกี่ยวผมให้เติมทุกรอบแคลเซียมโบรอนนะครับเพราะพอช่วงพัฒนาของดอกและผลแคลเซียมโบรอนมันมีบทบาทสำคัญมากมากๆเลยครับตั้งแต่ออกดอกเหยียดตีนหนูไข่ไก่ไข่ห่านลูกกระป๋องนมลูก80วัน90วันจนเก็บเกี่ยวแคลเซียมโบรอนอย่าให้ขาดครับเติมได้ทุกรอบเลยถ้ายอดมาแนะนำคือเติมอาหารเข้าไปช่วยครับเพื่อให้ยอดมันแก่ศัพท์ของเราเนี่ยมันเรียกว่าเร่งใบแก่ให้มันแก่เร็วบางคนเขาก็มีหลายสูตรแต่ผมเนี่ยตัวหลักจะเป็นตัวนี้0 52 34ในอัตราครึ่งกิโลต่อน้ำ200ลิตรแล้วก็บวกตัวไฮโดรเมตนะครับที่เป็นตัวจุลธาตุธาตุอาหารรวมตัวนี้จะมีแมกนีเซียมอยู่ผมจะบอกอย่างนี้นะบางคนมาวันนั้นทำคลิปไปในเพจแล้วมีคนบอกว่า ทำไมไม่แนะนำให้ใช้แมกนีเซียมอย่างเดียวเราบอกว่าถ้าแมกอย่างเดียวมันเร่งความเขียวครับแต่ผมต้องการธาตุอาหารตัวอื่นหลักการผมมีง่ายๆคือเติมอาหารให้ครบเราใส่อาหารให้เขาครบๆในการช่วยไปเพิ่มอาหารให้กับใบที่กำลังเป็นใบอ่อนใบเพใช้0 5 2 3 4ครึ่งกิโลต่อน้ำ200ลิตรแล้วก็ไฮโดรเมต50กรัมต่อน้ำ200ลิตรแล้วผมจะให้เติมน้ำตาลทางด่วนไปอีกตัวหนึ่งคือตัวซูการ์บีทคือตัวน้ำตาลทางด่วนเนี่ยนะครับมันช่วยในเรื่องของการเร่งในการทำให้พืชดูดอาหารเข้าไปใช้ได้มันจะช่วยทำให้เวลาเราพ่นไปใบมันจะเขียวเร็วหรือใบมันจะกางเร็วถ้าใครใบอ่อนมานะแนะนำ3ตัวนี้0 4 2 5 16ไฮโดรเมสมิก ETDA ซูการ์บีทก็เติมเข้าไปถ้ายิ่งเติมไวเท่าไหร่มันก็ยิ่งกางไวเท่านั้นครับมันก็ช่วยลดการหลุดร่วงจะมีปุ๋ยสูตรอยู่2ตัวใส่ทางดินเรื่อยๆเวลาแตกใบอ่อนมันจะแตกเขาเรียกว่าแตกไม่พรึบอ่ะก็คือตัว0 24 24ของตะวันเพชรตัว0 24 24โดยความที่มันไม่มีไนโตรเจนมันช่วยทำให้ไนโตรเจนในดินมันโดน control ไว้อยู่ประมาณหนึ่งเวลามันแตกใบอ่อนหรือรอบใบมันมาการใส่0 24 24ไปในระยะที่เป็นหางแย้หรือระยะที่เป็นดอกช่วงที่ใบมันจะแตกรอบใบพอดีเนี่ยครับมันจะทำให้การแตกออกมามันไม่แตกพรึบเลยแต่มันจะแตกมาแบบอาจแตกบ้างเป๊าะแปะเป๊าะแปะหรือแตกมาพร้อมกันมันทำให้การจัดการของสวนเราง่ายขึ้นครับแล้วก็อีกตัวคือตัว8 24 2ตัวเนี้ย0 24 24หรือ8 24 24ผมจะให้เขาใส่ไว้แล้วเวลาแตกใบมันจะแตกไม่พรึบครับลูกค้าที่ใส่0 24 24หรือ8 24 24อย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ลูกสลัดหางแย้มันจะมีสูตรของพวกคนสวนสมัยก่อนเขาจะไม่ใส่ปุ๋ยกันในช่วงนี้นะครับเพราะเขากลัวใบอ่อนครับแต่สุดท้ายแล้วก็พิสูจน์ได้แล้วว่า ถึงไม่ใส่ปุ๋ยใบอ่อนก็แตก ยังไงเราอดพ่นอาหารทางใบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะระยะเวลาที่มันพัฒนา มันก็ต้องการอาหาร แต่เราจะใส่ปุ๋ยเพื่อ control อะไรบางอย่างไว้ ผมจะมี 0 24 24 กับ 8 24 24 2 ตัวเนี้ยใส่เพื่อคุมการแตก เวลาแตกมันจะแตกไม่พรึบครับ ต้องบอกว่าในเงื่อนไขคือถ้าไม่มีฝนมาเล้า ไม่มีฝนตกมาแบบกระหน่ำเลย อันเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าในสภาวะอากาศที่ปกติผมใส่ 8 24 24 กับ 0 24 24 มันจะช่วยทำให้การแตกใบอ่อนมันไม่รุนแรงครับ พอมันเริ่มแตกมาไม่รุนแรง เรามีเวลาจัดการตัวนี้ไข่ห่านผมจะแนะนำอยู่ 2 สูตรครับ ไปเลือกเอานะ ก็คือ 8 24 24 อีกสูตรหนึ่งก็คือ 12 12 17 ใช้ 2 สูตรนี้ อธิบายว่าทำไมใช้ 2 สูตรนี้ และทำไมผมไม่ใช้ 15 5 20 อย่างที่เขาแนะนำกัน อธิบายก่อน เราใส่ปุ๋ยให้ทุเรียน เราไม่ได้ใส่เพื่อให้อาหารเขาอย่างเดียวครับแต่บางครั้งเราต้องการธาตุอาหารบางตัวเพื่อเข้าไป control ในสิ่งที่เราอยากได้ เช่น ยกตัวอย่างทุเรียนเนี่ยเราอยากให้ช่วงเล็กๆ สูตรของคนทำทุเรียนคือปั้นทรงก่อน คือทำให้ทรงยาว แล้วหนามเขาเรียกหนามหยี หนามไม่โตจนเกินไป เพราะบางทีหนามโตล้งก็ไม่ชอบ ผมเลยจะให้เลี้ยงหนามก่อน เราใช้ 8 24 24 หรือ 12 12 17 ก็ได้ 2 สูตรนี้ของตะวันเพชรมีนะทั้ง 2 สูตรเลือกได้เลย เหตุผลผมคือให้ไปเพื่อดึงทรงยืดทรงและไม่ให้หนามมันขยายตัวมากจนเกินไป ผมจะยังไม่ค่อยให้ใส่ 15 5 20 ในระยะที่เป็นไข่ไก่ไข่ห่าน เพราะมันจะขยายตัวเร็วครับ พอขยายตัวเร็วหนามโต หลักคิดของผมนะ ผมบอกก่อนนะ ผมไม่ได้ว่าอ้างอิงตามนักวิชาการหรือหลักการใส่ปุ๋ยอะไรแบบที่เติมธาตุอาหารอย่างที่เขาคุยกันนะครับ แต่บางอย่างเนี่ยเราต้องการผลลัพธ์ของปุ๋ยเพื่อเอาไปใช้ในการทำอะไรบางอย่างครับ ผมเลยจะไม่รีบใส่ 15 5 20 ในระยะไข่ไก่และไข่ห่าน ผมจะใส่สูตรถ้าหาซื้อง่ายน่าจะเป็น 8 24 24 นะหาซื้อง่าย หรือ 12 12 17 เพื่อทำให้ทรงมันยืดมันยาวก่อน แล้วก็บวกกับการพ่นตัวนี้ครับ สาหร่ายทะเลเนี่ยผมจะเอาพ่นลูกด้วยในช่วงไข่ไก่ไข่ห่าน แต่ว่าเน้นที่ลูกนะครับ เน้นพ่นเข้าลูกเลย เพราะว่าตัวสาหร่ายทะเลมันจะมีกลุ่มฮอร์โมนเช่นออกซิน จิบเบอริน ช่วยยืดลูกได้ทำให้ทรงลูกมันยาวก่อน แล้วพอทรงลูกมันยาวมันมีทรงอ่ะไหล่ลูกอ่ะมันจะยกขึ้น พอไหล่มันสวยเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆสร้างทรงครับ มันจะทำให้การทำทรงทุเรียนทำได้ง่ายขึ้น พอลูกสักประมาณโลครึ่งถึง 2 กิโลเท่ากระป๋องนม คราวนี้นะครับจับได้เลยครับ 15 5 20เนี่ยอันนี้ให้ดูเม็ดนะของตะวันเพชร 15 5 20 จะเป็นเม็ดสีม่วงกระสอบจะสีม่วงนะครับ 15 5 20 เดินได้ยาวยังเก็บเกี่ยวเลยทีนี้ใครที่อยากใส่ผมมีเทคนิคการใส่ประมาณนี้เข้าไปจัดการทุเรียน